สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะก็จะแหม่มก็จะมาต้มไข่นะคะ มีตัวช่วยน่ารักน่ารักนะ อันนี้ก็เป็นของจากร้านไดโซนะคะไดโซก็ร้านร้อยเยนนะ หนึ่งร้อยเยนก็สามสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยไอเนี้ยค่ะ เวลาเราต้มไข่ใช่ไหม เราอยากได้ไข่ยางมะตูมไข่สุกไข่อะไรแค่ไหนเนี่ยค่ะ เขาก็จะบอกเรานะคะ เดี๋ยวเราก็แกะอันนี้นะคะ ใส่ไปในหม้อนะคะ แล้วก็ต้มไข่ ใส่ไปกับไข่เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะแหม่มก็ใส่ไปแล้วนะคะแหม่มก็จะต้มไข่เอากลางๆนะคะ ไม่ไม่สุกไม่ดิบนะ เอาตรงกลางๆเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาดูไข่กันนะคะ เห็นไหมแถบสีแดงเขา ยุบไปบอกตรงตัวหนังสือแล้วนะคะ เห็นไหมว่าเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแหม่มจะตักไข่ ขึ้นมานะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาผ่าดูกันนะคะ ค่ะแหม่มก็ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะผ่าไข่ ก็ใช้เส้นเอ็นนะคะ ใช้เส้นเอ็นหรือว่าเชือกอะไรก็ได้นะคะ ผ่า นี่ค่ะ เห็นไหม ไข่ออกมาเนี่ยนะคะ ก็ ไม่ดิบไม่สุกนะคะ ก็ประมาณนี้ เห็นไหม นี่ค่ะ ได้แล้วง่ายๆ นี่นะคะ ตัวช่วยของเราน่ารักน่ารักเนาะ เห็นไหม ตอนแรกเขาก็จะมีสีแดงทั้งหมดใช่ไหม แล้วเขาก็ค่อยๆสีค่อยๆหายไปหายไปหายไป ให้เราดูง่ายๆเนาะว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะ สุกแค่ไหน นี่แบบว่าสุกกำลังดีเพราะว่าแหม่มไม่กินไข่สดนะคะ เนาะก็ลองไปหาดูค่ะ แค่ร้อยเยนเองเนาะก็สะดวกน่ารักดีค่ะ แล้วก็ถ้ามีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวแหม่มจะมารีวิวให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ